พี่ออนคะทำไมสินค้ามือสองจะต้องเป็นของที่ญี่ปุ่นเท่านั้นคะพี่
โอเค เดี๋ยวพี่จะบอกให้มีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันที่วันนี้จะมาบอกนะคะ ข้อที่ 1 เลยต้องบอกว่าค่านิยมของคนญี่ปุ่นโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยค่ะเขาจะมี culture ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องใช้อุปโภคบริโภคหรือกันเนาะหมุนเวียนกันภายในประเทศญี่ปุ่นนะคะ สินค้าของเขาอ่ะมันดีนะ มันมีหลากหลายนะ ย้อนกลับมาที่ประเทศไทย ร้านสินค้าญี่ปุ่นเนี่ยค่ะก็เลยเป็นที่นิยมเพราะว่าเราขายสินค้าญี่ปุ่นที่มีคุณภาพ และมาในข้อที่ 2 ค่ะ ความทนทานยกตัวอย่างนะสำหรับจักรยานนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นเขาทำขึ้นมาแล้วก็ผลิตขึ้นมานะคะ ไม่เพียงแต่แค่ใช้แค่ปีต่อปีนะคะ แต่ว่าผลิตมาเนี่ยคือสามารถใช้งานได้ขั้นต่ำประมาณ 7 ปีนะ แล้วหัวข้อที่ 3 ค่ะ ใช้ได้ระยะยาว ขอยกตัวอย่างเป็นเซรามิกนะคะ การซื้อมาสำหรับเขาเนี่ยค่ะ เพื่อใช้ในโอกาสต่างๆ หากไม่ได้ใช้งานเนี่ยก็จะมีการนำไปขายที่ร้านสินค้าที่รับซื้อเป็นร้านมือสองนั่นเอง และหลังจากเข้ามาที่ประเทศไทยนะคะ อายุการใช้งานที่ยังคงเหลืออยู่นะคะ ก็ต้องบอกว่ายังเหลืออยู่เกือบ 100% เลย และท้ายที่สุดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่านิยม ความทนทาน อายุการใช้งานนะคะ มีทั้ง 3 หัวข้อนี้เลยนะคะ และอย่าลืมมาช็อปกันที่กาสโตนนะคะ หรือใครสะดวกร้านค้าญี่ปุ่นแถวบ้านได้เลยนะคะ คุณภาพไม่ต่างกันค่ะ